ก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรค มอไซค์5คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสิน พี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มรงรัตน์ค่ะอายุ48ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่9มกราคม59ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก4รอบเป็น8รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก30แสงจบแสงวันที่26กันยา59ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก3เดือน3เดือนแรกก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6เดือน6เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่2ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายกินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ก็ได้ดีจนทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะขอขอบคุณค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ